สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แนนมาแต่ง ดอกกุหลาบเนาะ3,000นะคะ นี่นะคะ นี่ทำไปแล้ว1อันเนาะนี่แนนต่อ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้ลูกค้าสั่งนะคะ ตอนแรกแนนก็ทำไว้ แนนจะทำไว้แค่ 2,000 2,000 นะคะ แล้วลูกค้าอยากได้เท่าไหร่แล้วก็มาเพิ่มเอาอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวแนนทำให้ดูเนาะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า น่าจะเอา เดี๋ยว น่าจะเห็นนะคะ นี่ค่ะ เอาไม้ลูกชิ้นนี่แหละค่ะหมุน แบงค์ใหม่มันก็จะหมุนยากหน่อยนะคะ มันไม่ค่อยอยู่กับตัวเนาะ มันจะหมุนกลับนะคะ วิ่งกลับ แนนต้องแบบ ทำหลายรอบค่ะ มันถึงจะอยู่กับตัวเนาะ มันก็วิ่งกลับอยู่ดีละค่ะ วิ่งกลับแล้วค่อยมา ทำใหม่ ตอนที่เรา ต่อเนาะ แนนก็ไม่อยากจะสอน ยังคือไม่อยากจะไม่อยากจะสอน เพราะว่า ทำไงว่าไงดีอะ คนดีก็มีคนไม่ดีก็มีนะคะ เนาะ แนนก็เลยไม่อยากจะทำให้ดู คนรักเราก็มีค่ะ คนเกลียดเราก็มีเยอะ เป็นแบงค์ใหม่มันต้องหมุน หมุน หมุนหลายรอบนะคะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะ แนนไม่ได้ขยายนะคะ น่าจะเห็นอยู่แล้วมั้ง เนาะ เห็นอยู่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็หมุนข้างนี้เนาะ ข้างนี้น่าจะเห็นอยู่ ก่อนแนนจะกลับเมืองไทยแนนก็มีหลายคลิปนะคะ เตรียมไว้แล้วเนาะ นี่มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่แนนเอา หัวคนไว้ข้างในเนาะ หัวคนอยู่ข้างในนะคะ นี่ออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ มองเห็นไหม นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ตอนที่เราพับมันก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะ มือแนนสั่น นี่เราต้อง ตรงนี้กับตรงนี้ต้องเท่ากันนะคะ สองอันนี้เนาะต้องเท่ากันแล้วก็แยกออกมานะคะ แบงค์ใหม่มันทำยาก มันหมุนยากค่ะ เงินมาเลไม่เหมือนเงินบ้านเราเนาะ มันแข็ง ต้องหมุนหลายรอบมาก หมุนจน นิ้วแนน มือนี่ คือแบบ เจ็บ มันเจ็บมือเนาะ บางทีแนนก็ ทำไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันเจ็บนิ้วนะคะ เพราะเราเน้น นิ้วเราหมุนเนาะ นี่ แล้วก็หมุนตัวนี้ วันก่อนที่แนนลงที่แนน ไอ้นั่นนะทำ10,000นะคะ ยังไม่ได้ลงเนาะ แนนก็ อาทิตย์ลง1คลิป ประมาณ 5-6 วันลงคลิปหนึ่งนะคะ ก็แนนทำอยู่บ้านเนาะไม่ได้เปิดร้านนะคะ เพื่อนสั่งก็ทำ ลูกค้าสั่งก็ทำ แนนกลัวไม่มีคลิปให้ลูก FC ของแนนเห็นเนาะ เดี๋ยวจะไม่มีคลิปให้ลง แนนต้องลงนี่ค่ะ ดอกที่2 ดอกที่3แล้วค่ะ เมื่อกี้แนนหมุนไปแล้วเนาะ แต่ว่าไม่ได้ลง ไม่ได้ถ่ายนะคะ 3 ดอกนะคะ อันนี้ก็ 3,000 นะคะ บางทีลูกค้าเขาก็ 2,000 อะไรอย่างนี้ แล้วแนนจะเอามาแต่งอีกทีก็จะทำแบบอีกหนึ่งคลิปนะคะ เพราะทำแค่นี้ก็คลิปมันก็ยาวแล้วเนาะ ก่อนแนนจะได้10 ดอกนี่โอ้นานมากค่ะ เพราะว่าเงินมัน แข็ง หมุนกลับนี่ค่ะหมุนเนี่ยกลับไปแล้วเนี่ย วิ่งกลับ ก่อนเราจะมาไอต่อ ก่อนเราจะต่อเราก็ต้องหมุน กลับมาอีกครั้ง นี่วิ่งกลับแล้วนะคะนี่ นี่แหละที่มันอยู่ ที่ว่ามันช้าก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะมันวิ่งกลับ โอเค โห ขนาด 3-4 ดอกก็เมื่อยแล้วค่ะ มัน2 นิ้วนี้นะคะจะปวดมาก ว่างๆแนนก็จะหมุนจะทำ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะคะไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ถ่าย แนนทำของแนน นี่ค่ะโอ้ มือแค่ 3-4 ดอกมือก็แดงแจ๋แล้วค่ะ มันยากมากนะคะ ลูกแนนก็ทำดอกไม้ที่ว่าแนน ยังไม่ได้ตัดนะคะคลิปนั้นยังไม่ได้ตัด ทำลูก ทำไอตัวนี้ช่วยลูกสาวทำนะคะดอกกุหลาบ ริบบิ้นผ้านะคะ แนนถ่ายไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ตัด คลิป โอ้ กี่ดอก4 ดอก รอไป 8-9 นาทีแล้ว แนนยังไม่ยังตัดต่อไม่ได้เพราะว่ามันยัง น่าจะได้แล้วมั้ง10 กว่า 20 กว่า ก็ ถ้าเราตัดยาวไป ถ่ายยาวไปก็ FC ก็น่าเบื่อ ดูแล้ว มันยาวเนาะ14 15อย่างเงี้ยโอเค ยาวไปก็ดู น่าเบื่อ น่าจะได้สัก6 ดอกประมาณนี้นะคะ แล้วที่เหลือ ว่างก็ทำค่ะ แนนปวดมือแล้วนะคะ ทำทีหนึ่งคือแทบมือแทบหัก แนนต้องทำ5-6 วัน ดอกหนึ่ง แต่ไม่ใช่ 2,000 เนี่ยค่ะ มันไม่ได้หมุนง่ายๆเนาะ หมุนยากมาก โอ้ตอนนี้10 กว่านาที สงสัยได้อีกดอกหนึ่ง ฮะ กี่ดอก2 5 5 ดอกเอง โอ้ เพราะแนนเอากล้องไว้ตรงข้างนะคะมันก็เลยมองไม่เห็นน้องไม่ได้เอาไว้ข้างหน้า ถ้าเอาไว้ข้างหน้ามันจะเห็น ไม่ ขาตั้งแนน ไม่มีแบตนะคะ ก็เลยเสียบแบต โอ้ น่าจะได้ดอกสุดท้ายนะคะ6 ดอกเนาะน่าจะนั้น6 ดอก6 หรือ 7นี่แหละประมาณนั้น7 ดอกน่าจะได้ เดี๋ยวแนนจะเอากล้องมาอยู่ข้างหน้าเนาะ มันจะได้เห็น เดี๋ยวแนนย้ายกล้องทำดอกนี้เสร็จก่อนนะคะ โอเคแนนขอย้ายกล้องก่อนนะคะ เพราะน่าจะได้อยู่โอเคอยู่แหละ สั่นๆนิดนึงนะคะแนนถอดออก ย้ายมาอยู่ข้างหน้านะคะ ช้าๆ นี่อย่างนี้มันก็จะเห็นชัดนะคะ โอเคค่ะคราวนี้จะได้เห็นชัดๆเนาะ ได้อยู่โอเค เอา ยิ่งไปใหญ่ เห็นไหมเนาะ เมื่อกี้นี้แนนก็ไป เขาเรียกว่าอะไร ลูกสาวนะคะที่นี่ มี กิจกรรม ปีละครั้งนะคะซื้อ คูปอง แล้วที่โรงเรียนเขาก็จะมีคนขายของ แนนก็ พาลูกไปเนาะ ไปมาแล้วนะคะ ฝนก็ตก กลับมาคือเละกันหมดเลย แล้วก็ไปสนามหญ้าแล้วมัน สนามหญ้าเละขนาดเละมันจนแบบ กางเกงแนนนี่เลอะไปหมดเลย มองเห็นไหมเนาะ น่าจะเห็นอยู่นะ แนนก็ไม่แน่ใจ ย้ายมาข้างหน้าแล้วเนาะ โอ้ย เมื่อยแล้วค่ะ โอ้ เกินแล้วเกินแล้ว น่าจะโอเคหมุนข้างนี้ได้ ก็โอเคแล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ แนนก็ขอฝากคลิปแนนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แนนด้วยนะคะ FC ใหม่ก็ดี FC เก่าก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราก็ไอ้นี่เรามาแต่งกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวแนนจะลงคลิปอีกเนาะ ขอบคุณและสวัสดี